สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคลิปของผม Brony Demons Crazy ผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ เพราะว่า ผมว่าหลังจากไม่ได้ทำคลิปมาสองเดือน คุณผู้ชมคงจะเข้าใจนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในชีวิตวัยทำงานครับ ผมไม่สามารถเดินไปทั่วได้ครับ เนื่องจากมีกฎระเบียบบางกฎที่สถานที่นี้ แต่ผมไม่ขอไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ว่าที่ไหนครับ แต่เขามีกฎระเบียบว่าห้ามบันทึกนะครับ แต่ถ้าเป็นบริเวณนี้ก็ได้นะครับ ผมแค่ดูแค่รอบๆรอบๆเฉยๆนะครับ คุณผู้ชมอาจจะเข้าใจนะ ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนาน ต้องขอขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ แล้วช่วงนี้ผมฝึกงานหนัก ผมอาจจะติดเกม อาร์ โอ วี บ้าง เดี๋ยวคุณก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามตอนที่ผมเล่น อาร์ โอ วี แล้วกันนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยครับ ขอบคุณครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ <laughs> ทรงผมใส่กาอีกแล้ว จบละ